แค้นนี้ต้องชำระ หนุ่มควักเหรียญสตางค์จ่ายเซเว่น ทอนเก่งนักใช่ไหม
รับเงินก่อน
ทั้งหมดสิบสี่บาทค่ะ
ว่ากูดีนัก
เรียกเสียงฮือฮาและการแชร์สนั่นโซเชียลทันที หลังมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดแสบขณะไปซื้อน้ำเปล่าราคา สิบ บาท ที่ร้านสะดวกซื้อชื่อดังอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นแต่สิ่งที่ทำให้หลายคนต้องอึ้งสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องอึ้งตามคือเงินที่ใช้จ่ายเป็นเงินสตางค์ล้วนๆกองเป็นตังไม่มีเหรียญบาทหรือธนบัตรแม้แต่ใบเดียว โดยเจ้าของโพสต์ยังเสริมความแสบเบาๆด้วยแคปชั่นเด็ดว่าความแค้นนี้สะสมมาเอามันออกไปเรียบร้อยทอนให้กูดีนักทันทีที่คลิปถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหลายคนบอกว่าพี่คือฮีโร่ตัวแทนของคนทั้งประเทศเพราะเหรียญสตางค์จำนวนมากที่สะสมไว้มักได้มาจากการซื้อของในเซเว่นนี่เองบางคนถึงกับบอกว่าไอเดียใหม่ในการระบายเหรียญที่มีอยู่เต็มกระเป๋าสตางค์แม้จะเป็นเหตุการณ์ขำๆแต่ก็สะท้อนพฤติกรรมเล็กๆที่หลายคนรู้สึกอินอย่างมากนั่นเองค่ะ